164 คนนะครับ164 คนนะครับเป็นนิติบุคคลทั้ง4นะครับเป็นบุคคลทั้ง160
ต่างๆ ปรากฏว่า ไปแล้วซื้อแล้วไม่ได้ตั๋วซื้อแล้วได้ตั๋วไปก็ไม่ได้ไปตรงที่อยากจะได้ไปอะไรอย่างนี้นะก็มีการร้องเรียนกันอยู่นะครับ เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีผู้เสียหายนะครับจำนวน51รายนะครับ51รายนะครับได้เดินทางมาพบท่านพลตำรวจตรีประเสริฐพัฒนาดีนะครับท่านผู้บังคับการนะครับ ว่าได้ซื้อตั๋วนะครับ
ตลอด
รับจองจริงค่ะ
จริงๆแล้วมีอาชีพทำตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆส่วนมากทำกรุ๊ปทัวร์ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือทำให้กับคนที่รู้จักเฉย
ทำมานานแค่ไหนแล้วอะคะกรุ๊ปทัวร์
ๆทำมาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วค่ะ
แล้วมันเกิดติดขัดหรือว่ายังไงเรื่องการเงินที่ทำให้แบบว่าผู้เสียหายมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกตั๋วให้เขาได้อะค่ะ
มันติดขัดกับทางสายการบินนะคะ
นะครับคือเราจริงนะครับแต่ว่าก็ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตรวจสอบว่าจริงๆแล้วจริงหรือไม่อย่างไร และอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ไม่เป็นจริงตามนั้นนะฮะเราจะดำเนินการฐานฟอกเงินด้วยนะครับเมื่อเราดำเนินการฐานฟอกเงินเนี่ยเราจะ